พบรักที่แม่กลองค่ะ เพลงของน้องซีแกรม ตอนนี้เป็นยังไงบ่าวโจ้
ฝ่าทุกกระแสนะครับผมของช่อง YouTube ทั้งหมดในประเทศไทยนะครับทะยานขึ้นมาติดอันดับที่หนึ่งนะครับผม
ค่ะ โอ้โฮ
อ่าติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงในช่อง
ค่ะ
YouTube ประเทศไทย
ค่ะ
ในหมวดทั่วไป
โอ้โฮแอบลุ้น
โอ้โห
แอบลุ้น โอ้โฮขนลุก
ช่อง YouTube เป็นแสนช่อง
ขนลุก
คิดดูว่าขึ้นมาติดอันดับที่หนึ่งอ่ะติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
น้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนะครับที่เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดนะครับเพลงใหม่ของน้องเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพลงแรกเลยเนาะ
ค่ะเพลงแรกเลย
เพลงแรกของน้องนั่นก็คือเพลงพบรักที่แม่กลองนะครับ
อืม
ศิลปินก็คือน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนะครับปล่อยออกมาในช่อง
อือฮึ
YouTube โตเกียวมิวสิกเลยอืมเพิ่งปล่อยมา
อา
หก ชั่วโมงเมื่อกี้พี่ยาย่ายอดวิวหน้าช่องทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
อา
อยู่ที่
ค่ะ
สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน วิว ก็คือ สองแสนหกหมื่น วิว
ค่ะ
และหลังช่องเชื่อว่าน่าจะแตะ ห้าแสน วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละครับผมอ่าแล้วเพลงนี้นะครับผมก็ได้ครูเพลงชื่อดังอย่างอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์นะครับเป็นคนแต่งให้
อา แน่นอน ใช่
ที่กำลังเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้เลยโอ้โหแล้วก็ได้อาจารย์เรียบเรียงดนตรีอย่างอาจารย์บุญหลงมงคลพรนะครับมาเรียบเรียงดนตรี
อืม ค่ะ อือฮึ
อืมเรียบเรียง
ล่าสุดเนาะ เห็นแม่แพรวพราวได้โพสต์นะแม่แพรวได้โพสต์บอกว่า
ครับ ครับผม
จะแตะ หนึ่งล้าน วิวหรือเปล่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม่แพรวแอบหวัง อุ๊ย อันนี้คือแบบว่า ตอนนี้คือแตะ หนึ่งในมาแรงแล้ว
จริง
หนึ่งล้าน วิวไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาด อืม เพราะกระแสน้องมาแรงจริง ๆ
อือฮึคือ
อย่างเมื่อวานที่เราดูเนาะ
อ่า
ยอดการค้นหาเท่าไรนะ
ยอดการค้นหาในตอตอณณเมื่อวานนี้ที่เราพูดข่าวกันก็คือเจ็ดล้านเจ็ดแสนการค้นหาเป็นเป็นแฮชแท็กใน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 แอปดำเนาะ
ค่ะเมื่อวาน เจ็ด ใช่ ใช่
ตอนนี้อะขอขออนุญาตดูนะ
ใช
หลัง่จากที่ปล่อยออกมาแล้วนะครับเป็นพบรัก
เป็นกระแสแรงมาก
พบรักที่แม่กลองนะครับ
อา เท่าไร
สิบสองล้าน
สิบสองล้าน อืม
อันนี้ไม่ใช่ยอดวิวใน YouTube นะครับอันนี้เป็นยอดการค้นหาเป็นยอดแฮชแท็ก
ใช
ในช่อ่งต่อต่อ
ใช่
อ่าอือ
นี่แหละต้องบอกว่ากระแสแรงมาก
ฮึจริงๆไม่ธรรมดาจริง
ๆ เลยสำหรับพบรักที่แม่กลองเนาะ
อ่ะ
สำหรับน้องซีแกรมซึ่งเป็นกระแสที่แรงมาก
อือฮึ
ๆ เลย พบรักที่แม่กลอง โดยมีพระเอกมิวสิก ก็คือคุณครูชินจัง นี่แล้วยังไงคุณครูชินจังน่ารักมาก
จริง
ๆ เลย
น่ารัก
เป็นกระแสอีกกระแสหนึ่งสำหรับดังชั่วข้ามคืนสำหรับคุณครูชิน ชินจังเนาะอืม
อะฮะ
ได้เป็นพระเอกมิวสิก
อืม
แล้วล่าสุดเห็นผลงานก็จะมีอย่างต่อเนื่องเนาะ
อืม
ครูชินจังจะเล่นมิวสิกของ ของพระเอกวัดศิวดลด้วยนะ
อ
เห็นหรือเปล่าที่มีน้องมีน้องต้าวหยอง
๋ อใช่เห็น มีเต้าหยองมีอุ๋งอิ๋งด้วย
ค่ะ มีน้องอุ๋งอิ๋ง
แล้วก็มีครูซิเกเอ่อชินจังแล้วก็มี
ค่ะ อีกท่านหนึ่ง
นัทสุรศักดิ์อืม
อาใช่ นี่แหละเป็นผลงานที่เราจะพูดถึง แต่ผลงานเพลง ผลงานเพลงพบรักที่แม่กลอง
เป็นยังไงน้องร้องยังไงบ้างฟังแล้วรู้สึกว่าเรารู้สึกว่ามีท่อนที่มันติดหูท่อนที่เราชอบหลายท่อนเลย
อืม โอ้โฮ ใช่
อย่างท่อนอะไรนะ
ที่เป็นภาษาไทยอะ
อ่า อะไรนะ ลำอันนั้นแหม
เออ
ชื่ออิหยังวะ จำบ่ได้พี่น้อง
ที่เป็นพูดภาษาไทยน่ะเนาะเออ
อือฮึ
พูดภาษาไทยที่แบบไปจีบสาวนั่นน่ะ
อา
ท่อนนั้นน่ะคือดี คือกระแสใน ใน Social ตอนนี้ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก อาจารย์บิ๊ก ภูมิรินทร์ถึงกับบอกว่า ไปคอมเมนต์ในใต้โพสต์ของคุณแม่แพรวพราวเลยนะ บอกว่า
อือฮึ
โอ๊ย แม่น้ำตาไหล พอได้ชม เอ็มวี
อืม
แล้วคือน้ำตาไหลเลย
สุดยอดจริงๆ
ถึงได้บ ถึงต้องอาจารย์บิ๊ก ภูมิรินทร์บอกว่า เห็น เอ็ม วี แล้วได้ฟังเสียงแบบ
อืม
เอ็ม วี เต็มแล้วน้ำตาไหล
อืม
อา ถึงกับน้ำตาไหล
แล้วน้องก็ถ่ายทอดอารมณ์เพลงออกมาได้ดีมาก ๆเก็บได้ทุกรายละเอียดเลย
อะฮะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่า เด็กน้อยอายุแค่เนี้ย ทำไมเก่งขนาดนี้
<clears throat> ค่ะ
รู้เลยว่า คือน้องเป็นคนมีพรสวรรค์
ค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างคือน้องเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีพลังเสียงที่แบบ
ค่ะ
โอ้โฮ ฟังแล้วมันสุดยอดอะ
ใช่ ต้องบอกว่าเสียงน้องคือแตะทุกคีย์ได้หมดเลย
เออ จริง
แตะคีย์สูงคีย์ต่ำน้องซีแกรมคือไปได้หมดไล่ไปได้หมดเลย
อือฮึ
ถ้าคนแบบร้องเพลงเป็น หรือว่าเป็นนัก เป็นนักดนตรีอะจะรู้ว่าน้องอะ
อืม
ไล่เสียงน้องได้ดีมาก ๆ เลยอืม
จริงครับ โอ้โฮ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริง ๆ สำหรับตอนนี้โตเกียวมิวสิกเนี่ย
ค่ะ ต้อง
ปังจริง ๆ ตั้งแต่ปล่อยเพลงของน้องเพลง พิมรดาแสงทองฟินแลนด์
ค่ะ
เพลงนั้นก็คือติดแฮชแท็ก หนึ่งในมาแรง สิบ วันติด
สิบวันติดอืม
แล้วก็ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง ถือว่าตอนเนี้ยมาถูกทางแล้ว
ค่ะ
อ่า มาถูกทางแล้ว แล้วก็เหมือนเขาว่าอะไร ดวงกำลังมาแรง
ใช
กำลัง่พุ่งแรงเลย เป็นอีก
ตีเหล็กเขาเรียกว่าตีเหล็กให้ตี
อา
ต้องตีตอนร้อน
อือฮึ
ๆ ก็คือบอสบิ๊กกับแม่แพรว ก็คือจัดหนักจัดเต็มทุกอย่าง
จริง
คือตีเหล็กก็ต้องตีตอนร้อน ร้อนจริง ๆ ตอนนี้กำลังแบบว่า
ครับ
มีอะไรคือประโคมใส่อย่างเดียว
อือฮึ
จัดหนักจัดเต็มมาทุกอย่างใส่เต็มหมดเลยสำหรับน้องซีแกรมตอนนี้อืม
ครับผมเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายเพลงที่น่าจับตามองที่สุดของยุคนี้เลยนั่นก็คือ
อะฮะ น้องใหม่เลยก็ว่าได้อืม
จริง แล้วเขาเปิดตัวได้อย่างสวยงามนะ
อือฮึ
เขาเปิดค่ายเพลงมา โตเกียวมิวสิกมา แล้วได้น้องเพลง พิมรดา แสงทองฟินแลนด์เป็นศิลปินคนแรก
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยเพลงแรกออกมาปัง
ใช่
แล้วมาของน้องซีแกรมอีก
อือฮึ
ก็มาปังอีก แล้วก็ติดแฮชแท็ก หนึ่งในมาแรงเนี่ย
อืม
โอ้โฮ ไม่ธรรมดาจริง ๆ เชื่อว่า
กระแสคือดี
เออ เชื่อว่าเพลงต่อ ๆ ไปอะ เขารู้ทางแล้ว เขามาถูกทางแล้วเขาจะไปทางไหนใช่ให้อาจารย์บิ๊ก
อาเขาจับทางแล้ว อืม
ภูมิรินทร์แต่งเลยเออ
อา
เพราะก็อาจารย์กำลังเป็นกระแสที่สุดในช่วงเนี้ยแล้วเพลงของอาจารย์มันมีท่อนที่
ใช่ค่ะ
ท่อนประหารเอย ท่อนติดหูเอยท่อนเป็น
ใช่
signature อะของศิลปินแต่ละท่านที่เราเออ
แต่ละเพลงด้วยอืม
ที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า เออ มัน มันเป็นท่อนจำ
ใช
คือ่ถ้าได้ฟังครั้งเดียวอะ เพลงไหนก็ช่างนะ ของอาจารย์บิ๊ก
ค่ะ
ภูมิรินทร์นะ ได้ฟังครั้งเดียวเราจะเอาเพลงนั้นออกจากหัวไม่ได้เลยทั้งวัน
อืม
จริง ๆ มันจะมีท่อนหนึ่งที่มันติดอยู่ตรงเนี้ย แล้วเราจะร้องติดปากอยู่ตลอดเวลาเลย
ใช่
อืม
จะมีท่อนหนึ่งนี่ต้องบอกว่าเป็น เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของอาจารย์บิ๊ก ภูมิรินทร์เนาะ
ครับผม
ยังไงก็ต้องฝากเพลงนี้ด้วย พบรักที่แม่กลองมาลุ้นกัน
ครับผม อือฮึ
ต้องคิดว่าแสงทองฟินแลนด์เนี่ยรอลุ้นอยู่ว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะแตะล้านไหม
เราว่าถึง
ถึงถึง
ถึงแน่นอนอืม
คิดว่าถึงค่ะ เพราะกระแสดีเหลือเกิน
อา
ตอนนี้ก็คือในหัวก็มีแต่น้องซีแกรมนะตอนเนี้ย
ใช่ครับ อืม
ท่อนเดี๋ยวจะไปฝึกร้องก่อนเพราะว่า
ครับผม
เพราะว่าเพิ่งฟังได้ สามสี่ รอบเอง เราตั้งแต่เราขับรถมาจนถึงศรีเชียงใหม่เนี่ยเราฟังตลอดทางเลยนะคะ
อือฮึ อ้าว งี้ แต่ว่ารู้สึกว่าช่วงนี้นะครับ หมอลำทุก ๆ วงเลยนะ แล้วก็กระแสของหมอลำ
อือฮึ
กระแสเพลงหมอลำกำลังมาแรง ครองทุกพื้นที่ ครองทุก เขาเรียกว่า ทุกสื่อ ทุกอะไรจริง ๆ ทุก Social เลยนะทุกแพลตฟอร์มเออ
ทุกแพลตฟอร์มอืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพลงหมอลำหลัง ๆ มา ลงเพลงไหนไปก็จะ ส ส่วนใหญ่ก็จะติด หนึ่ง ในมาแรงในช่องยูทูบประเทศไทย
อือฮึใช
ซึ่งเมื่อ่ก่อนน่ะมันหาได้น้อยไงแต่ทุก่วันเนี้ยคือมัน
ใช
มันเป็นกระแสจริง ๆ แล้วเพลงเขาก็ดีจริง ๆ เราก็ไม่ได้ว่าเราอวยเกินน่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเพลงดีจริง ๆ
คือเขาต้องบอกว่าตอนนี้สื่อสังคมออนไลน์
อือฮึ
หรือว่าผู้คนใน ในประเทศไทยหรือต่างประเทศ
อืม
หรือคนไทยในต่างประเทศเนี่ย ให้ความสนใจกับเพลงหมอลำ หรือ
อือฮึ
กระแสในหมอลำน่ะมากขึ้น
อ
อา เหมือนแบบว่ามันช่วยเป็นการ
ื ม
<tsk> เขาเรียกว่าผลักดันหมอลำอีกทางหนึ่งด้วยให้ไปอยู่
ครับ
ให้ไปสู่กับสากลน่ะ
อือฮึ
อืม หมอลำมันก้าวไปสู่ระดับอินเตอร์มากขึ้น เราจะเห็นได้ว่าหมอลำสมัยเนี้ยไปสู่เวทีที่เป็นสากลมากขึ้นในหลาย
อืม จริงๆ
ๆ เวทีที่เป็นสากลที่เป็นอินเตอร์มากขึ้น
ๆ ๆ ๆ อืม
ทำให้สื่อต่าง ๆ แม้กระทั่งสื่อต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับหมอลำมากขึ้นเนี่ย
อือฮึ อืม
มันทำให้เป็นจุดเปลี่ยนของหมอลำ จุดพีกของหมอลำ ทำให้คนให้ความสนใจกับหมอลำมากขึ้นก็เลยเป็นกระแสมากขึ้นเรื่อย
อือฮึ
ๆ อืม
จริง ๆ แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง ก็คือว่าหลัง ๆ เนาะ เราก็จะเห็นว่ามีศิลปินศิลปินที่เป็นเจเนอเรชันใหม่
อืม ใช
เยาวชนรุ่นใหม่อย่างน้องอุ๋งอิ๋ง
่ ค่ะ
น้องยูกิ อย่างงี้
ค่ะ
น้องอะไรนะเพลงพิมรดาน้องอ๊ะอายแล้วก็
น้องอ๊ะอายน้องเพลงน้องซีแกรมเนี่ย
ล่าสุดก็มาน้องซีแกรม ก็คือเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่อายุยังไม่ถึง
อืม ใช
ยี่สิบ
่
ปี แล้วน้องก็เป็นคนที่มีความฝัน แล้วก็เดินตามความฝันของตัวเอง
ค่ะ
จนมาพบกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาถูกที่ถูกเวลาของแต่ละท่าน
ใช่
แล้วก็ได้ไปอยู่กับ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อยู่กับวง อยู่กับค่ายที่
ที่
ที่ ที่ไปในแนวทาง
อืม
เดียวกัน อะไรอย่างเงี้ย
มัน เวลามันจัดสรรพอดีเนาะ
อือฮึ
ทำให้เขาแบบว่าเปรี้ยงปร้างขึ้นมาในเพียงเพียงชั่วข้ามคืนนี่แหละ
อืม
ก็เลยกลายเป็นแบบนี่แหละได้เริ่ม
เป็นกระแส
อืม
แล้วทีนี้ พอทีนี้พอได้ศิลปินรุ่นใหม่ ใช่ไหม เข้ามาในวงการแล้วทำให้เด็กรุ่นใหม่ที่มีความสนใจ อ่า ที่ไม่ก่อน เมื่อก่อนไม่เคยดูหมอลำนะ เด็กวัยรุ่นจะไม่ค่อยดูหมอลำแต่
ค่ะ ใช่ ไม่ดู ไม่ดู
ช่วงนี้ก็จะหันมาดูหมอลำกันเยอะขึ้น
ใช
อ้าวไปไหนมาไหนทุกบ้านเปิดแต่หมอลำตอนเนี้ยเพลงหมอลำครองทุกพื้นที่จริง
่ ใช่ เป็นกระแส
ๆอาอ่า
อือฮึ
ฝากอีก หนึ่ง เพลงนะครับผมเนาะ
ค่ะ
นั่นก็คือเพลงพบรักที่แม่กลองของน้องซีแกรมโตเกียวมิวสิกนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเช้านี้ในช่องยูทูบโตเกียวมิวสิกนะครับใครยังไม่ฟังก็อย่าลืมเข้าไปกดฟังดูเพลงนี้เพราะจริง
ค่ะ ใช่
ๆ นะครับ กดไลก์ให้เลย
ใช่ค่ะฝากถึง เอฟ ซี ด้วยนะคะเข้าไปช่วยกันฟังน้องซีแกรมด้วย
อือฮึ
ล สำหรับเพลงพบรักที่แม่กลอง ถ้าเกิดใครฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้ มาบอกกันหน่อยว่าฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างกับเพลงนี้
อือฮึ
ชอบหรือไม่ชอบอย่างไร
ครับ
บอกกล่าวกันได้ค่ะ อา สำหรับวันนี้เรา สอง คนค่ะ ญาญ่าลูกทุ่งหมอลำโซเชียลค่ะ
บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
จะขอลาพี่น้องไปก่อน พบกับวิวสวย ๆ ที่ ที่ไหนวะโจ้
อ่าฝั่งตรงข้ามก็คือสปปลาวนะครับเป็นเวียงจันทร์นะครับผมเมืองหลวงของเขาแล้วก็วิวน้ำโขงสวยมากเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะใช
อากาศก็กำลังดีเนาะอากาศตอนเย็นไม่ร้อนมาก
่ อืมไม่ร้อนไม่ร้อนเท่าไรอืม
ตอนนี้อยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ
ค่ะ
เราสองคนก็ได้นำข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำมาเล่าให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้รับฟังแล้วก็พร้อมกับวิวสวยๆด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย